ผมโยธินเจริญไพฑูรย์ครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนเจริญผลวิทยาศาสตร์ <laughs> เติมศาสตร์เข้าไปเลย เพื่อนมาหาเลย
เติมชื่อโรงเรียน แล้วไงต่อ
นั่นแหละเพื่อนมันก็หาแล้วก็รอตลอดจนจบม.6 เลย
แล้วไปทำไมอ่ะ
เออ <laughs> แล้วเราก็ติดคำว่าทำไม บ้านเรามันจะใช้คำว่าทำไมไง ทำไมแปลว่าไม่อย่างนั้นใช่ไหมโอ้ยถ้าเกิดทำไมกูไปนู่นกูได้นี่แล้ว
เออทำไมกูไปทางนี้แหละ
เราก็ไปติดเนี่ย ใช้คำว่าทำไมเพื่อนมันก็เฮียอะไรวะทำไมทำไมอะไรของมึง
ไม่พี่โยบอกว่าโอ้ยถ้ามาเช้าทำไมได้เตะบอลแล้วไง
<laughs> มันไม่รู้จัก อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเข้าแถวตอนเช้า
อะไรประมาณเนี้ยคือเฮ้ยถ้าเกิดเมื่อวานกูไม่กลับเร็วนะเฮียไอ้นี่มันมีลูกอมให้กูกินเงี้ยกูได้กินลูกอมแล้วอะไรประมาณนี้
ทำไมกูได้กินทั้งลูกอมแล้ว
ทำไมได้กินลูกอม คือเราก็มานั่งเฮ้ยมันหัวเราะเยาะเราเว้ยแล้วไอ้ทำไมมันเราก็ไปนั่งคิดว่าไอ้ทำไมของบ้านเราที่พูดนี่มันคืออะไรเราเลยได้ศัพท์แทนทำไมว่าแปลว่าไม่อย่างนั้นคือถ้าเกิดกูมาเช้าเนี่ยไม่อย่างนั้นกูได้เตะบอลแล้ว
อย่างนั้นกูได้กินลูกอม
เราถึงมาเปลี่ยนคำเฮ้ยไอ้ทำไมนี่กูจะใช้อะไรแทนมันดีวะ
ไม่ถามใครเลยเหรอเด็กชายโยธิน
ถามใคร
ถามคุณลุงถาม ป้า
เฮ้ยไม่เด็กผู้ชายจะไม่ถามหรอก
อะไรเงี้ย
ไม่
ไม่ถามเลยคิดเอาเอง
ก็ต้องมาคิดเอาเองว่ามันจะบัญญัติศัพท์แทนทำไมเอาอะไรมาแทนทำไม
ทำยังไงให้หลบเลี่ยงความชนบทของเรา
เฮ้ยโคตรเลย สมัยก่อนตอนไป ตอนเริ่มโตแล้ว เริ่มสัก เรียนมหาวิทยาลัยมั้ง พี่พรเขาก็จะไฮโซหน่อย เขาก็จะ
ทำไมอ่ะ เอาพี่บอลได้ไฮโซหน่อย
คือไม่รู้เขา
เขาทำอ้างหน่อย
อ๋อ
เขาจะแบบ
ไหม
เขาก็สั่งพิซซ่ามากินใช่ไหมเราก็ไม่เคยกินหรอกนั่นแปลกๆมันก็สั่งพิซซ่ามากิน มันก็ซื้อพิซซ่ามาวันเกิดเขาก็ซื้อพิซซ่ามา
แล้วเราเห็นพิซซ่า
เราก็ลองชิม เราก็นึกในใจว่าไอ้เหี้ยถ้ามีนมข้นสักกระป๋องราดหมูอร่อย เพราะพิซซ่ามันเหมือนขนมปัง
ทำไมอร่อย
แล้วหน้ามันไอ้เหี้ยขนมปังแล้วหน้าเหี้ยอะไรมาราดว่ารสชาติไม่ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็มีความรู้สึกว่าแหม
ก็ได้นมข้น
ถ้านมข้นสักกระป๋องราดนะ คิดเหมือนกันไหม
นี่
มันขนมปังอ่ะ
ถ้าสอทอเจอพิซซ่าทำไงคะหล่นอยู่
หล่นอยู่ก็ไม่เก็บเพราะไม่กิน
หล่นอยู่จะไปเก็บทำไมกินไม่ได้
ไม่แต่มันมีประสบการณ์ต้องเคยกินพิซซ่าครั้งหนึ่งพิซซ่าห้างนะไม่ได้พิซซ่าปกติไปกินในฟิวเจอร์เลยพิซซ่าห้างก็พอได้มาเสร็จปุ๊บ
โห ไฮโซด้วยนะคะ
ตอนนั้นเรียนรังสิตก็ไปกินครั้งแรกตอนอยู่มหาลัยนะไม่ได้ไปกินตอนเด็ก
อ่ะ ฮะ นี่เด็กเรียนรังสิตเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่เรียนไอ้โน่น
ก็พอไปถึงปุ๊บ เรียนวลัยลงกรณ์
วลัยลงกรณ์ไงตรงนวนคร
พอ พอเข้าฟิวเจอร์ปุ๊บก็อีแท็กเพื่อนหนูชื่ออีแท็กตักแท็ก อีแจ๊คก็สั่งพิซซ่ามา ทีนี้ไอ้เหี้ยแล้วกินยังไงวะ โอ้โหกระป๋องกระปุกเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยใบไม้ใบหญ้าอะไรไม่รู้ ใส่แม่งหมดอะเดี๋ยวของจะหากินให้เป็นไงบ้านนอกก็หมุนแม่งหมดอะมีอะไรก็ไม่รู้ใส่ใส่ตะพื้ตะเผือนึกภาพปะหมอ
กินได้ไหม
ก็ใส่อะไรก็กินไปก็เหี้ยเหม็นสาบเหม็นฉุนนี่อะไรไม่รู้เหี้ยใส่อะไรก็ไม่นาวะนึกในใจชิบหายกูไปกิน KFC ถูกกว่าอีกชิบหายอิ่มก็อิ่มอร่อยก็อร่อย ก็เลยกิน KFC อย่างเดียวอย่างอื่นไม่เคยกินเลยไม่ได้โฆษณา KFC นะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อยี่ห้อที่ไม่ชอบกินนะคะ
ใช่ คือเราก็เลยกินแค่เฉพาะ KFC เพราะว่าเรามองแล้วว่ามันกินแล้วมันถูกจริตเรา
เด็กไอ้ KFC มันกินง่าย มันก็เหมือนไอ้เนี้ยมันก็เหมือนไก่ทอดธรรมดามันมีอะไร
ใช่ แล้วทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะพี่โยว่าอีพิซซ่าเนี่ยอีกิ่งไม้ใบหญ้าที่มีอยู่เนี่ยจะบดใส่ลงไปทำไม
เขาก็กินแก้มเลย ของประเทศ
ไม่ใช่ มันก็เหมือนกะเพราไงกะเพราโหระพาบ้านเราอะ
มันก็เหมือนประเทศเขาเออ เขากินเป็นเครื่องเคียงอะไรเข้าไปนั่นแหละก็กินด้วยกัน
เข้าใจป่ะ สมุนไพรเขา
อืม
แล้วก็ชุน